วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณธนกฤต ลี้ไพโรจน์นะคะซึ่งเป็นนิสิตในโครงการทุนปริญญาตรีเพื่อพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนกฤตค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะคุณธนกฤตก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของผู้ได้ทุนนะคะแล้วก็เป็นนิสิตคนหนึ่งที่ได้รับทุนการศึกษาแล้วก็ได้พัฒนาเรื่องการเรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาทั้งหมดแล้วก็ได้ดำเนินการการทำวิจัยด้วยนะคะคุณธนกฤตคะอยากรบกวนถามว่าอะไรเป็นประกายให้คุณธนกฤตเนี่ยเรียนในเรื่องของการที่จะเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คะ
ก็ต้องอธิบายก่อนว่าผมพื้นฐานเป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็การทำเกษตรก็เรียนรู้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ช่องทาง YouTube มันทำให้บางอย่างเรารู้สึกว่ามันไปไม่ถูกต้องไม่ถูกทางหรือไปไม่สุด
อืม
การได้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยบูรณาการของมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยด้วยการได้รับทุนของสวกเนี่ยทำให้เรา
ค่ะ
เอ่อรู้มีความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนและมีแนวทางที่ชัดขึ้นในการทำการเกษตรครับ
ปีตอนนี้จบการศึกษาแล้วนะคะหลังจากจบการศึกษาแล้วปัจจุบันนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ปัจจุบันก็เนื่องจากเดิมทำแปลงเกษตรที่เกี่ยวกับกระบองเพชรก็เอามาต่อยอดในแปลงกระบองเพชรการบริหารจัดการกระบองเพชรการจัดการดินแล้วก็ตั้งแต่การก่อนเก็บเกี่ยวหลังเก็บเกี่ยวจนถึงกระบวนการแปรรูปครับพวกนี้เราได้จากที่เรามาศึกษาที่วิทยาลัยบูรณาการทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะหลังจากที่จบการศึกษาแล้วคุณธนกฤตก็ยังได้รับทุนการศึกษาเป็นทุนที่มีชื่อโครงการว่าโครงการนวัตกรรมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ซึ่งเป็นรุ่นที่สองนะคะอยากทราบว่าเมื่อได้รับการสนับสนุนทุนจากสวกนะคะก็ได้ทำโครงการอะไรคะ
ก็เราก็ต่อยอดจากกระบองเพชรที่มันกินได้นะครับเราก็ได้ทุนในการไปศึกษาหาสรรพคุณแล้วก็ส่วนสำคัญของกระบองเพชรเนี่ยที่สามารถเอามาแก้ปัญหาให้กับลูกค้าให้กับประชาชนแล้วก็สามารถสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะคุณธนกฤตก็ยังได้ทุนสนับสนุนจากสวกนะคะเป็นโครงการในเรื่องของการต่อยอดนะคะคือเป็นตัวแทนของ นิสิตนักศึกษานะคะที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสวกนะคะไปดูงานในธุรกิจการทำกาแฟใช่ไหมคะที่ยูนานประเทศจีนค่ะนะคะอันนี้โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่คุณธนกฤตคาดหวังว่าหลังจากกลับมาแล้วจะนำมาพัฒนาอะไรคะ
ครับ ก็เนื่องจากว่าจากเดิมเราทำธุรกิจกาแฟด้วยนะครับแล้วก็มีน้องๆที่ยัง Smart Farmer ที่เขาไปส่งเสริมเกษตรกรที่เขาเรียกว่ามีปัญหาด้านการปลูกกาแฟแล้วเราก็เริ่มทำแบรนด์กันครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเห็นปัญหาในส่วนทำแบรนด์เราก็เนื่องจากความรู้ยังไม่มีเราก็ได้โอกาสจากทุนเนี่ยที่จะเข้าไปแล้วก็ตั้งใจว่ากลับมาจะมาต่อยอดให้เกษตรกรที่เขามีปัญหาผมใช้คำว่าเกษตรกรกับปลูกผู้ปลูกกาแฟที่ถูกทิ้งนะครับที่สกลนครให้มาต่อยอดพัฒนาแล้วก็สร้างแบรนด์เพื่อให้เขาขายได้และมีความยั่งยืนในการทำเกษตรของเขาครับ
อืม อือฮึ ค่ะ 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 คุณธนกฤตเองก็ทั้งเรียนนะคะแล้วก็เป็นในกลุ่มของผู้เรียนที่เริ่มทำสตาร์ทอัพนะคะซึ่งตรงกับนโยบายของสวกก็คือ เอส เอ็ม อาร์ ซึ่งทั้ง สาม เอส เอ็ม อาร์ นะคะ ของคุณธนกฤตมองว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใน ลักษณะของ สาม โครงสร้างเนี่ยอย่างไรคะ
ถ้าถ้าจุดเริ่มต้นก่อนก่อนที่เราตั้งแต่เราสอบสัมภาษณ์ครับอาจารย์ตั้งแต่สอบสัมภาษณ์เรารู้สึกว่าเราเป็นแค่
ค่ะ
S กับ M
อ่า
แต่พอเราได้เรียนที่วิทยาลัยบูรณาการแล้วเนี่ยเรามีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นเรามีมุมมองที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถนำมาคิดในเชิงวิทยาศาสตร์เพื่อจะต่อยอดในงานวิจัยได้ผมเลยมองว่าพอเรียนจบแล้วผมสามารถเป็นได้ทั้ง เอส เอ็ม อาร์ เลยครับอาจารย์
วิจัยเกษตรคิดถึง
ส
สวก
ว ก.